สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะเปิดโลกทัศน์ทุกท่านให้รู้จักกับท่านอาจารย์มากยิ่งขึ้น รวมถึงศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ด้วยนะคะ ทั้งยังเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารกิจกรรมต่างๆในกลุ่มลูกศิษย์ฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าด้วยค่ะ
อืม ก็อัปเดตกันไปนะครับ กิจกรรมต่างๆนะ
อืม
ก็พยายามพยายามทุกคนทุกฝ่ายนะ ไม่ว่าจะเป็นทีมตรวจ
ค่ะ
ห้องเคล็ดทุกอย่างก็ที่รีสอร์ทพยายามทำให้ บรรยากาศมันคึกคักเหมือนตอนอาจารย์ เหมือนกับอาจารย์ยังยังยังปกตินะ ไม่งั้นหงอย ไม่รู้พวกเราเป็นอะไร ดูพักนี้มันดูหงอยหงอยยังไงก็ไม่รู้
ซึมๆใช่ไหม
ไม่แต่มันก็มัน
ก็ด้วยความเป็นห่วงแหละด้วยความเป็นห่วงนะคะเราเข้าใจแหละว่า
เออ อืม
ครูบาอาจารย์เจ็บป่วยเนี่ยลูกศิษย์ก็กังวลใจนะเหมือนกับ
อืม ใช่ใช่
ถ้าลูกศิษย์ลำบากท่านอาจารย์ก็คิดมากเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็
ใช่
ขอบคุณกำลังใจจากทุกๆท่านเนี่ยนะคะขอบคุณทุกท่านเลยที่ไปทำบุญส่งพลังแรงใจมาให้ท่านอาจารย์นะคะคอยถามไถ่นะแล้วก็ยังไงแล้วก็
อืม อืม ก็ เออก็
ถ้าเราเหนียวแน่นเราเป็นห่วงครูบาอาจารย์เราเรารักเราเคารพในครูบาอาจารย์ก็ขอให้สืบสานใช้วิชากันต่อไปนะคะอันนี้คือท่านอาจารย์ฝากไว้ว่าอืม
เออ ก็ เหมือนเหมือนบอกว่าท่านอาจารย์บอกเคารพไม่สู้ทำตาม
ใช่ใช่ค่ะก็ท่านอาจารย์ก็พูดง่ายๆว่าไม่อยากให้
นะ แหมมา
วิชาสูญหายไปไหนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชาฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำที่ท่านอาจารย์เนี่ยฝ่าฟันเรียนรู้มาใช้เวลา
เออ อืม
หลายสิบปีมากนะคะในการสั่งสมแล้วก็
ใช่ใช่
ใช้เวลาชั่วชีวิตนะพูดถึงใช้เวลาชั่วชีวิตในการ
อืมอืม นั่นแหละ ขนาดเจ็บ
สะสมแล้วก็สร้าง
สร้างแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะไม่เคยหยุดนะออกแบบ
อืม ใช่ค่ะ
ทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็
ทำอะไรเรื่อยเปื่อยไม่ใช่ทำอะไรอย่างมุ่งมั่นโดยใช้วิชาความรู้ที่มีเนี่ย
คือ เออ แต่ว่า
ให้เป็นประโยชน์อย่างที่สุดนะอืมใช่ใช่ค่ะ
ไม่เคยหยุดนะไม่เคยหยุดอยู่อยู่ นึกขนาดป่วยอยู่โรงพยาบาลก็ยัง
ค่ะ สร้างสรรค์ตลอดเวลาต้องใช้คำว่าสร้างสรรค์ตลอดเวลานะอืม
เออทำนู่นทำนี่นะ หรือว่าตั้งแต่ตอนป่วยแล้วนะ เนี่ยพอรู้ว่าจะเข้ายุคเก้าก็เตรียมนู่นเตรียมนี่ไว้ให้พวกเราเยอะเลยเออ
เยอะแยะมากมายนะ
เพียงแต่ว่าจังหวะตอนนี้ท่านอาจารย์ไม่สบายไงก็ เราก็เลยชะลอไว้ก่อน แต่ว่าวันก่อนที่ป๋าไปเยี่ยมอาจารย์เขาบอกว่าเออมีอะไรก็เอาออกมาเลยแล้วกันทำอะไรได้ก็ทำไม่ต้องรออาจารย์ต้องมาให้อาจารย์เป็นคนพูดมาให้อาจารย์เป็นคนสอนก็ก็ก็ไปได้เลย
ทำเลย นะเพราะว่า เพราะว่าโดยความตั้งใจก็คือท่านอาจารย์ทำเตรียมไว้ให้นะคะ
อืมอืมอะไรที่มันใช้ง่ายๆเออ
สำหรับ ที่จะทำในยุคเก้าอยู่แล้วนะ
นะ ก็อันนี้ก็เป็นเดี๋ยวเราค่อยๆอัปเดตแหละแล้วก็ หลักๆก็คงเน้นไปที่การเรียนการสอนที่อาคารเรียนฮวงจุ้ยจันหมานะ
และกิจกรรมที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบางภูเขานะคะเพราะว่า
ที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยใช่ เนี่ยปะที่ป๋า
ยังไงแล้วในการฝึกวิชาเรายังคงฝึกวิชากันอย่างต่อเนื่องอืม
ถูกอย่างที่ป๋าบอกเฮ้ย เห็นดิโพสต์ห้องเคสเปลี่ยนไป
เฮ้ย ยังไงคะ
เอ๊ะ
ยังไง
เห็นไหมอันนี้มีให้ความรู้ด้วยนะ
อ่า เคล็ดฮวงจุ้ยโต๊ะทำงาน
อ่า อ่านั่งยังไงให้ปัง
นั่งยังไงให้ปัง อ่า
นี่นะ
โอเค
นี่โต๊ะทำงานมีความเป็นสิริมงคลควรเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ค่ะ อืม
นะช่วยให้ประสบความสำเร็จไปอ่านกันแล้วกันนะตอนนี้เขาพยายามเพิ่มเพิ่มข้อมูลเพิ่มนี่
เออน่ารักกุ๊กกิ๊กขึ้นนะดีมาก
นี่เห็นไหม
ไหนคะ
บ้านที่ดีตามหลักฮวงจุ้ย
เออ
อ่าเป็นคอนเทนต์เยอะๆเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในในทางช่องทาง
รวบรวมไว้นะ
YouTube เองนะหรือสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราพยายามจะพับปรับปรุงแล้วก็ทำให้มันดูทันสมัยมากขึ้นแต่เดิมเราเป็นประเภท conservative ไงเนี่ยเหมือนเราจัดรายการก็เอาแบบบานๆบานมาก
ง่ายมาก
เออมีกล้องตรงไหนกูตั้งอัดได้เลยนะ
<laughs> หน้าตารู้จักแต่งบ้างอะไรอย่างงี้
เน้น อืมนะชุดเชิ้ตไม่มีเลยเออ
ดูดูคนอื่นนั่น ดูคนอื่นเขาบ้าง พร้อมเพลิบเขาพร้อมนะคะ
อืม อืม
แต่เราจริงใจแล้วกัน
เออเราจริงใจเราเน้นเน้น
จริงใจและจริงจังนะ
เน้นให้ข้อมูลเน้นเน้นวิชาการ
เราไม่ ใช่ คือเราแน่ใจละว่าข้อมูลความรู้เรานี้อาจจะน่าเบื่อบ้างนะคะ แต่ว่า
อืม แต่มันก็ต้องสอนแหละสอนวนไปวนมานั่นแหละเหมือนอย่างเหมือนอย่าง
อะไร
เหมือนอย่างศาสนาเงี้ยก็มีแค่คำสอนไม่กี่ข้อเองมันก็วนอยู่นั่นแหละนะเพียงแต่ว่ากว่าจะเข้าใจได้
พูดบ้างขยายความตีความบ้างนะคะ
ใช่ใช่นี่ก็อย่างนี้อันนี้นี่อันนี้นี่เป็นเป็นตารางเรียน
อืม
ในทุกทุกวันเสาร์นะน่ารักมากเสาร์ที่ยี่สิบสามประสบการณ์การจัดบ้านโดยคุณรอนตอนที่สองนะ
ค่ะ
ก็จะรวมพื้นฐานฮวงจุ้ยไปด้วย
อืม
อย่าลืมไปเรียนกันแล้วก็จะสอนเคล็ดอาถรรพ์ง่ายๆนะครับที่เป็นการใช้เคล็ดนะเพราะว่าของพวกนี้ต้องใช้เคล็ดเป็นอาถรรพ์วิชาให้อย่างตอนหนึ่งเสาหนึ่งอาจจะสักชิ้นสองชิ้นนะครับเคล็ดสองเคล็ดเพื่อให้เอาไปทำกันให้เกิดความแข็งแกร่งนะอาจารย์เองก็ยังเป็นห่วงอยู่นะบอกป๋าย้ำมาเสมอเวลาไปเยี่ยมก็บอกว่าเนี่ยไทจีมันเปลี่ยนคือหมายความหมายของอาจารย์คือแกนกลางมันเปลี่ยนแล้วมันก็ทำให้พลังทั้งหมดอ่ะมันมีผลกระทบกับ
อืม
ทุกคนเลยมีแต่เรื่องไม่ดีเข้ามาเพราะฉะนั้นต้องระวัง
ก็ ก็ไม่ต้องดูอะไรมากนะคะ
อืม
ดูวันนี้แล้วกันนะอยู่ๆก็ฝนตกฟ้าคะนองด้วยนะฝนฟ้าคะนองแล้วก็น่าจะมีพายุเข้าจากที่ไหนสักที่ด้วยนะคะ
อืม ฝนตก อืมอืม
เพราะว่าฟ้ามืดครึ้มมากนะ เพราะฉะนั้นก็
ใช่บรรยากาศมันประหลาดประหลาดนะอึมครึมอึมครึม
อืม ค่ะ อ่ะ
อ่ะอ่ะ
ท่านใดมีวิชาใช้รักษา อ่า เขาเรียกว่าดูแลตัวเองอยู่แล้วนะคะ
อืม
ผีซิ่วเนี่ยเรายังคงใช้อยู่เป็นประจำนะคะ
ใช่ใช่
แล้วก็ชะเอมด้ายแดง ผูกด้ายแดงก็อย่าลืมใช้นะคะ
เออ ใช่
เพราะว่าปีนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ เรายังไม่ได้ย้ำเตือนกันเลยนะว่า คนปีมังกร
อืม
ระวังอย่างยิ่งนะคะ
อืมอืม
คนปีหมา
อืม
ก็ระวังอย่างยิ่งเช่นเดียวกัน
นะ
เวลาเป็นมังกรแล้วเนี่ย คู่ฮะของเขาคู่เพื่อนเขานะคะคู่สามประสานคู่สามสอดคล้องส่วนใหญ่ก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยนะแล้วก็ปีนี้สามเพชฌฆาตอยู่ในทิศ
ใช่ใช่ อ่าทิศเหนือเหนือใต้เหนือใต้เหนือใต้
ใต้ ค่ะเพราะฉะนั้นแนวเหนือใต้เนี่ยหรือว่าคนราศีที่เป็นราศีหนูราศีม้าเนี่ยย่อมได้รับผลกระทบโดยตรงนะคะจากอิทธิฤทธิ์อิทธิเดช
อืม อืม
ของสามเพชฌฆาตบวกกับพลังของดาวเก้าเข้าไปอีกนะก็ยิ่งร้ายหนักเข้าไปใหญ่
แล้ว ใช่ใช่ เออส่วนใหญ่
ข้อสำคัญ
บ้านเรือนเราเป็นเหนือใต้ด้วยไงใช่ไหม
ใช่ แล้วทีนี้ก็คือว่าดาวกลางบ้านเนี่ยเป็นหมายเลขสามใช่ไหมคะ
อืม
อ่ะหมายเลขสามอยู่แล้วนะ
อืม
ถ้าเกิดว่าบ้านไหนมีสองอยู่
อืม
กลายเป็นสองสามสามนะ
สองสามสามก็แย่
สามสองสามหรือสามสี่สองอะไรเงี้ย
เออ เออ
ไหนจะคดีไหนจะเจ็บป่วยนะคะไหนจะเรื่องราวที่ต้องทำให้เสียทรัพย์เนี่ย
เออพูดถึง
มันจะ
พูดถึงเรื่องคู่ดาวนี่ก็ดีนะเดี๋ยววันหลังเราจะไปไปสอนกันที่อาคารเรียนเหมือนกันนะ
ฮะ เออทีนี้มันก็เลยทำให้
ความหมาย
วุ่นวายหนักเข้าไปใหญ่นะคะยิ่งบ้านไหนที่เป็นยุคเจ็ด
อืม อืม
แล้วแนวตะวันตกตะวันออกเนี่ยยิ่งต้องระวังเพราะอะไรเพราะเป็นห้าเก้า
เออ
แล้วก็มีสามเข้าไปบวกนะ
อืม
ห้าเก้าก็ว่าร้ายสุดอยู่แล้วนะเป็น
เอาละ
เป็นไฟสุดๆอยู่แล้วนะคะ
ถูกถูก
มี มีสามโจรร้ายเข้าไปบวกอีกนะก็จะยิ่งหนักหน่วงเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นนะคะ
อืม ก็ระมัดระวัง
ไปใช่แล้วก็ไปเรียนนะคะไปเรียนให้รู้ว่า
อ่าให้รู้ให้เข้าใจ
เออจะคุมอัปมงคลยังไง
ใช่อันนี้สำคัญสำคัญ
ดาวอะไรควรจะคุมอะไรหรือว่าควรจะใช้เคล็ดอะไรในการทำอะไรได้บ้างนะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะสำคัญมาก
ใช่
แล้วทำไมบางคนก็ถามนะทำไมต้องใช้เคล็ดด้วยฮวงจุ้ยจำเป็นเหรออะไรเงี้ย
ก็ เอ้า มันมันเป็นการแปลงธาตุจริงๆเราใช้ของบางอย่างก็ได้ถ้าเราเข้าใจนะเพียงแต่ว่ารูปแบบหรือว่ารูปลักษณ์เนี่ยมันก็อาจจะแตกต่างกันอันนั้นก็ค่อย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 ขยายความกันอีกทีหนึ่ง
อืม
เหมือนกับว่าที่จำเป็นก็คือพลังงานมันมาแบบหนึ่งแล้วเราจะรับมันให้มันมันเหมาะกับเราเนี่ยมันก็จะต้องกรองเหมือนเราใส่ตัวกรองเราจะกรองน้ำกรองอากาศ
อืม
เหมือนกันพลังก็เหมือนกันก็เป็นสิ่งที่ต้องมีตัวหนึ่งเพื่อทำการควบคุม หรือเปลี่ยนสภาวะของมัน
ค่ะ
นะอันนี้ก็คือการนำไปใช้ประโยชน์นั่นแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกนะอาจารย์พูดถึงเนี่ยเวลาหรือว่าที่เราพูดถึงกันเนี่ยอะไรที่มันรุนแรงอะไรที่มันร้ายเนี่ย มันสำหรับคนที่เขาไม่รู้
อืม
อืมแต่ถ้าเราเป็นคนรู้แล้วเราเรียนแล้วเราเข้าใจแล้วเนี่ยมันแก้ง่ายนิดเดียวมันควบคุมได้ง่ายนิดเดียวเองนะเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดคือการที่ไปเพิ่มความรู้ให้ตัวเองไปเรียนรู้ให้ตัวเองนะอ้าววันนี้เรามีเกร็ดหรือว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆมาให้ต่อจากตอนที่แล้วเรื่องโต๊ะที่เราคุยกันอืมอ่ะ
อืม ทีนี้ท่านอาจารย์เขียนไว้เลยนะคะโต๊ะอาหารหากเป็นทรงกลม และมีขาตั้งขนาดใหญ่เพียงขาเดียวตั้งอยู่ตรงกลางจะมีความหมายเป็นมงคลอย่างมากเพราะเปรียบรูปทรงได้กับต้นไม้แห่งความมั่งคั่ง
อ่ามันเหมือนมันมีรากขึ้นมาอย่างนี้นะแล้วก็เป็นต้นแล้วก็มีใบบานกลมๆอย่างนี้อ่า
อืม ใช่ ถูกต้องค่ะ
อันนี้ก็เป็นลักษณะที่เป็นมงคล
อืม แล้วต้นไม้เอ่อแล้วก็โต๊ะกลมเนี่ยเราเราพื้นฐานเลยนะเรารู้อยู่แล้วว่าต้องใช้โต๊ะไม้นะคะ
อืม
เราจะไม่ใช้โต๊ะหินอ่อนหรือจะไม่ใช้วัสดุอื่นเพราะถือว่าวัสดุอื่น
อืม
เอ่อ
เป็นอัปมงคลกับธาตุไม้
เป็นหยิน
เออเป็นหยินด้วยนะ
อืม นะคะ
แล้วก็ขัดขวางการเจริญเติบโตของธาตุไม้
ถูกต้อง
นะ
และหากโต๊ะอาหารมีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ควรมีโต๊ะขาโต๊ะจำนวนหกหรือแปดขานะคะ หกขาหรือแปดขา
ส่วนใหญ่มีสี่นะ
จะ ก็ถ้าเป็นผืนผ้าที่ไม่ใหญ่ ถ้าเป็นผืนผ้าใหญ่เนี่ยก็
ใช่ไหม มันก็ไม่ค่อยมีขากลางนะ
ใช่ ถูกเออ
เมื่อใครมีขากลาง
อ่ะ จะยิ่งทำให้มีความเป็นมงคลเพิ่มมากขึ้น
เออ
คือมีฐานค้ำจุนเป็นมงคลนั่นเอง
เออนะมันก็เหมือนแบบโต๊ะยาวๆนะมีขาสี่ขาแล้วก็มีค้ำตรงกลางอีกสองนะ
อืม ใช
<laughs> เป็นหก่ เอออันนี้ก็ได้นะแต่ว่าคงต้องโต๊ะใหญ่นิดนึงเออ
ก็อาจจะหายากหายากนิดนึงนะคะ แต่ว่าคือโดยปกติแล้วเนี่ย ท่านอาจารย์บอกว่าโต๊ะอาหารที่มีพื้นที่บนโต๊ะอาหารยิ่งมาก ก็จะยิ่งมีความเป็นมงคลมาก โดยไม่คำนึงว่าเป็นรูปทรงกลมหรือรูปทรงเหลี่ยมเพียงแต่ว่า
อืม
ถ้าใหญ่เกินไปนะคะ มากเกินไปก็จะทำให้เกิดภาวะสิ้นเปลืองในการกินอยู่เช่นเดียวกันอืม
อืม
ก็ต้องดูความเหมาะสมของ
นะ เหมาะสมด้วย
จำนวนของครอบครัวของคนด้วย
อ่าแล้วก็การจัดวางการใช้งานนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สำคัญคือยิ่งใหญ่เนี่ยบ้านก็ต้องใหญ่ตามเพราะไม่งั้นมันจะกินทิศหลายๆทิศ
<laughs> ถูกต้อง เออ
อ่าทีนี้มันก็ขึ้นอยู่ว่าความเหมาะสมในแต่ละที่แต่ละสถานที่ไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะเราก็จะพยายามเพิ่มเติมแบบนี้ให้ทุกๆครั้งที่ที่มาเจอกันนะส่วนยังไงก็ตามนะครับอย่าลืมเจอกันเสาร์นี้นะครับช่วงเที่ยง ถึงประมาณสี่โมงเย็น
สี่โมงเย็น เจอกันที่อาคารเรียนฮวงจุ้ยอาจารย์หม่า
แล้วก็ อ่าคงชื่อจะมาแล้วก็ที่บ้านภูเขา
ส่วนตอนเย็นนะคะตอนค่ำ
อ่า ที่บ้านภูเขาก็สองทุ่มนะครับก็มีไลฟ์ที่
ค่ะ
อ่ากิจกรรมอาบน้ำมนต์กันที่รีสอร์ทที่บ้านภูเขา
ค่ะ ก็วันเสาร์ที่ ยี่สิบสามใช่ไหมคะ
ยี่สิบสามใช่ครับ
เสาร์ที่ยี่สิบสาม และอาจจะเป็นอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ด้วย แต่ว่าเช้า
อ่าเดี๋ยวดู
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ก็มีฮวงจุ้ยสัญจรนะคะ
ได้
ท่านใดสนใจก็
ไปเรียนกันนะครับที่
รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขา
รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขาเราก็จะคุยกันถึงเรื่องของพลังล้วนๆนะครับ
ค่ะ
รูปแบบการเคลื่อนที่นะครับให้เราเอาให้มันเข้ากระดูกเลยแล้วกัน
อืมอืม
แล้วจะได้มองเห็นทุกอย่างมีสายตาฮวงจุ้ยเหมือนที่ท่านอาจารย์สอนพวกเรา
ค่ะ
อ่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ